สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาช่วยแม่ผู้ใหญ่นะฮะดำนาครับผม ร้อนเหนื่อยนะฮะหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำนะฮะอยากกินน้ำอร่อยอร่อยก็ต้องกินน้ำสมุนไพรของเสือพาไปนั่นเองนะครับ อยู่นี่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะปีนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับตึ๊บเดี๋ยวพี่เสือต้องปีนนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้าขนใส่รถ นี่มานะครับ โอ้ <laughs> ดำนาก็ปวดหลังยังต้องมาปีนขึ้นรถเองนะทุกคน
ครับผม
อ๋อนะฮะมี FC ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมก็จะ อ่าเดี๋ยวเปิดดูหน่อยนิดนึง
นี่นะครับผมคุณฮียองนะครับ
คืออะไรเอ่ย
FC นะฮะลุงจากประเทศเกาหลีนะฮะเลี้ยงน้ำสมุนไพรนะห้าสิบขวดผ่านช่องเสือพาไปนะฮะ
นี่ ครับผม นี่
วันนี้นะฮะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะครับ กับน้ำผึ้งอัญชันนะครับ เอ เราจะแบกไปไหวไหมกัปตัน
ถ้าพี่
เอ๊ะหรือว่าเราไม่ต้องเอาไปทั้งหมด
พอมีมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนอ่ะ
ถูกไหม อ่าเอาหลังนั้นเอาไปแค่ยี่สิบ
ใช่
อ่า เราไปแค่ยี่เอ้ย
พอผมจะได้ถือกล้องให้พี่ไง
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนถ่ายให้พี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยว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 หาถุงใส่ก่อนนะฮะ
อ่า เห็นไหม หัวดีมากเลยผมเนี่ย หัวดีนะ แนวที่ว่าไม่ต้องออกแรงนี่หัวดี
อ๋อเราเจอถุงพอดีนะครับ เรามีถุงแล้วนะฮะ
เพราะว่าที่มาด้วยกันก็ประมาณสิบสิบสิบสองสิบสามสิบสามสิบสี่คนนี่แหละ
โอเค โอเคครับผม
แต่เราไปยี่สิบเลยก็ได้ เผื่อว่ามีคนเบิ้ลเนาะ
สองสี่
เพราะว่าถ้าหามไปเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ไหวนะ
จะไม่มีคนถือกล้องให้พี่เสือนะ
ใช่ครับสองสี่หกแปดนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวก็เอาอันชันนะครับ
เอาน้ำแข็งใส่ไปสักนิดนึงก็ได้ จะได้เย็น
ใช่ครับ สิบนะฮะสิบเอ็ด
ๆไม่มีเลนส์วายเหรอตัวนี้
สิบสอง
หมดไหม ถ้าไม่หมดเดี๋ยวเอาถุงเพิ่ม
หมดฮะอ่ะโอเคทุกคน
ถือไปนอกสักสองขวดก็ได้
ใช่ใช่ใช่
พอดี
โอ้นะฮะ ร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำสมุนไพรชื่นฉ่ำใจนะฮะ สนใจก็สั่งซื้อนะฮะในช่องเสือพาไปนะฮะ
ครับผม
อ้าวรัว <laughs> โอเคนะฮะได้แล้วนะครับ
ไป
ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปที่นานะฮะเดี๋ยวถือไปเผื่ออีกสองนะเผื่อใคร
ไม่ไม่อิ่ม
หิวนะฮะ เผื่อใครอยากเบิ้ลนะครับ
ไป
อ่าโอเคไปนี่นะผมน่าทานมาก
น้ำไปเสิร์ฟ
ๆ เลยนะครับ
แผนกเสิร์ฟน้ำนะครับ หลังจากที่ขึ้น
เป็นเด็กเสิร์ฟผู้ชายขายน้
ขึ้นจากดำนาเสร็จ เออ
ำอากาศก็ร้อนระอุนะ เห็นไหมทุกคน
ครับผมโอ้มี
แต่อู้เมฆสวยเมฆสวยนะครับ
มี มีหมอกควันขึ้นด้วยอะ
ไหน
นี่ไง
โอ้
ใช่ไหมหมอกควันขึ้นอยู่
ระวังต้นไมยราบนะครับหรืองั้นมันจะเกี่ยวขานะครับ
นั่นแหละเหตุผลที่ผมต้องใส่รองเท้ามา
วิวสวยมากเลยนะครับ เป็นทุ่งนาที่วิวหลักล้าน
โอ้กล้องพี่สั่นเนาะ
ที่นี่วิวดีมากเลยนะครับ
กล้องพี่สั่นเนาะ
ฮะ
ถ้าเดินเร็วนี่สั่นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ของผมมันจะนิ่งเลยอะ
อ่า
แผนกเสิร์ฟน้ำนะครับมาแล้ว
ต้องเดินระวังนะฮะ
ถ้าโทรศัพท์ตกในน้ำนี่ทำไง
จบเลย
น้ำมาแล้ว
อ่ะมาเสิร์ฟน้ำแล้วนะครับ
แต่ว่าของแม่เสร็จก่อน
น้ำมาแล้วครับ
ไปเปิดเจ้าไปเห็นเจ้าดำนาเพิ่นว่าไปจ้าเจ้าไปช่วยดำมาสั่งเพิ่นว่า
ลูกค้าก็จริง
น้ำมาแล้วครับ
ที่ว่าที่ว่าจังได
อ่า
โหน้ำมาแล้วนะคะ กับตันแล้วก็เสือพาไป
ตันดำซิ่งเอาตะกร้ามาหน่อย
อ่าเอาได้เอากล้าไปให้ก่อนนะครับลุงกำลังต่อเนื่องนะฮะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้าก่อนเอากล้าก่อน จะได้ต่อเนื่อง ลุงจะขาดตอนนะครับ
โอ้โหเร็วมากเลยอ่ะ
เร็วมากอะแป๊บเดียว
ตานั่งมาท่านเลยลุง
สมองจะตามลุงทำไมเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่จะขายมี่เลย
อะไรทางลุงอ่ะ
ทุกคนดูยายสมอน
แกกำลังคิดหนักนะจะขายเท่าไหร่
ป้าสมรจะปิดจะปิดทางลุงแล้ว
แข่งลุงจะทางลุงเนี่ยจะให้ลุงออกไม่ได้อ่ะ
อ้าวหัวสาวคนมีบ่นี้
แข่งกับลุง อืมลุงคือเก่งแท้
เจ้าดำหน้าบ่ อันนี้แฮงเก้ไม่ไปไม่มาแล้วกับตันนี่
ลุงเก่งเกินไปแล้ว
เหรอ ปิดทางมาแล้วเหรอ อ๋อ
อ้าวยายสมอนทำไมไปทิ้งกล้าแบบนั้นล่ะ
ใช้สูตรผมเหรอ
ไม่ได้ทิ้งคือมันหลุด
อืม
ฮะ
ร้านอะไรอุ้ยลุงอะมีวะล่ะ
หืม
มีบอกก๋วยเตี๋ยวร้านนึงก็จะขายให้
เอาปิดน้ำทำไมแม่ผู้ใหญ่
เปิดหัวขึ้นมาลุง
มีวังสองหมื่นนี่
ปิดแล้วลูกเพราะว่ามัน
เปิดหัวออกมามีอยู่ว่าร้านหนึ่ง
มีมีแค่สองหมื่นได้อยู่บ่
มีสองหมื่นได้บ่เพิ่นมาบ่ไรมีสองหมื่นเอาบ่
อีกอีกล้านเก้าครับอีกแปดอีกล้านเก้าแปดหมื่นน่ะเวลาซาดนาจังเอา
ไม่เติมเอาเอง
มีอยู่สองหมื่น
อ่ะเปิดเสิร์ฟลุงเลย
ขาดตัว
เอาลุงน้ำอะไรครับ
ขายก็ขายบ่ขายก็บ่ต้องขาย
แล้วแล้วแล้วถามหน่อย
ถ้าอยากได้
ลุงกำลังต้นติดพันนะลูกน้ำ
ค่ะ ลุงจะซื้อไปทำไมล่ะ
อะ
ไปดำนา
โอ้ยซื้อซื้อมาเป็นภาระครับ
จะได้เลี้ยงนะ
ซื้อมาเป็นพาราเด้อพี่น้อง
เอาลุงน้ำอะไรครับ
หนึ่ง
เก๊กฮวยอัญชันน้ำผึ้ง
ถ้าซื้อไปแล้วมันมีเสียงสมพร้อมด้วยล่ะ
ในน้ำผึ้ง
นี่เอ้ยอันนี้อันนี้ลืม
ลืมแล้วอันไหนครับ
ลืมแล้วไหม
อันไหนครับเอาให้แน่
ลืมอันนี้
คนทำลืม
อันไหน
อันนี้
เลยครับ
อันนี้เหรอโอ้ยกินไม่หมด
ลืมมันหนัก
อันนี้กินไม่หมด อันนี้กินไม่หมดมันเยอะจัด
บอแมนอันนี
นี่อันชันน้ำผึ้งเหรอ นี่เหรอน้ำผึ้ง
ลุง
กินไม่หมดจริงนะนี่
ลุงทวงไว้นั่นแหละทวงไว้นั่นแหละลุงลุงทวงไว้นั่นนะทวงลุงทำไมรีบซะเหรอโอ้ยขอบคุณคุณอะไรนะ
นาน อ่ะยาย
ยายไม่มีสิทธิ์เลือก
คุณฮียองนะฮะ FC จากเกาหลีเลี้ยงน้ำวันนี้นะครับ
โอ้ยทำไมคุณไม่ให้ฉันเลือกบ้างทำไม
อันนี้
อ่าพี่นัทอ่ะ
คุณไม่ถามฉันว่าฉันกินอะไร
พี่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 เสือ
อ่าพี่นัทอ่ะ
ฮะ
สี่ขวดนะคะขอบคุณ
เสือ
คุณฮียอง
มาก
ถามเลยนะว่าฉันจะกินอะไร
คุณฮียองนะฮะ อ่าอ่าแม่ผู้ใหญ่อ่าอ่าอ่า
คุณฮียองเหรอคะ
ครับผมคุณฮียอง FC จากเกาหลีนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณฮียองค่ะ
จับขวดได้เลอะไม่เป็นไร
ครบครับผม
อะไรนะ
ครับ
คุณคุณฮียอง
อ้าวแล้วคุณไม่เอาแมสออกก่อนล่ะครับ
ลุงดูดิ
ไม่คุณฮียองหรือคุณอะไร
คุณยัง
ฮียองนะครับ
นี่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณฮียองจากเกาหลีครับ
เขาไม่เหนื่อยเด้อ
คุณฮียองใช่ไหม
ลุง ครับผม
ครับผม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
พี่ยิงครับ
ลุงดีๆนะลุง
อ่ะ
ลุงเอาดีๆนะลุงหนูต้องถามว่าผู้หญิง
อ่ะพี่นัท
ไม่ต้องต้อง
ผู้ชายขอบคุณครับ
ต้อง
ครับ
ต้องออกเสียงดีๆนะนี่
คุณอะไรนะ
ต้องออกเสียงให้ถูกนะครับ
คุณฮียองครับ
เออคุณขอบคุณคุณ
ลุงจิม น้ำมันหวานจากคุณฮียอง
คุณฮียองนะคะจากเออจากเสือ
ครับผม
ลุงเจมาเดี๋ยวโยน
พาไปนะคะ
ครับผม
ไปให้นะ
ไปมั่งไม่ไปบ้างนะ
ไปไป
อ่ะหนึ่งสอง
มามาจะเดินไป
อ้าว ไม่รับอีก
ต้องร้อนมาเอามาจะเดินไปนู่นเขาบอกว่า
ฮะ จะไปอ๋อ จะไปเสิร์ฟลุงจิมกับพี่เพชรเหรอ
เออมากี่ขวดสามขวด
อ๋อสามสามคนเหรอ
คุณฮียองจากประเทศเกาหลีนะครับนะ
ได้สองขวดแล้วไว้ตรงนั้นแหละ
อ่าพ่อผู้ใหญ่หน่อย พี่
เออ
พี่เสือเสิร์ฟพ่อผู้ใหญ่หน่อย
เออ
ค่ะ
พ่อผู้ใหญ่เดินเซแล้ว
ยองยองยองบอกคุณยองยองบอก
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณฮียองจากประเทศเกาหลีครับ
ขอบคุณน้ำอร่อยอร่อยจากคุณฮียองนะคะ
ครับผม นี่
ชื่นใจ
อ่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า
ก็จะย้ายไปฝั่งนู้น
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะ
โอ้ขวดรั่วเลยนี่
สวัสดีครับเอาขวดรั่วเหรอ
อะไรเอาหมายเลขบัญชีมาเด้อสองหมื่น
มันหมดไวแล้วขวดรั่ว
พ่อผู้ใหญ่บอกขวดรั่วครับ
น้องไบร์ทสองหมื่นเอาหมายเลขบัญชีมา
อ่าขวดรั่วขวดรั่ว เอาอีก
เบิ้ลเบิ้ล
เอาอีกพ่อผู้ใหญ่ต้องเบิ้ลนะ บอกว่าขวดรั่วนะ
ถ้าบอกว่าขวดรั่วนี่คือไม่อิ่มนะ
ขอบคุณนะครับที่รับชมเสือพาไปนะฮะ